มี
ค่อยๆย่องเข้าไป
มีระเบิดเหรอ
ระเบิดเลย
กระต่ายตื่นตูม
ไม่ใช่เดี๋ยวเรวดีนางตกใจแล้วก็วิ่งหนีไปอีกก็ต้องตามอีก
วิ่งไปอีกรอบสิวิ่งไปอีกรอบ
ดูมือเราแล้วกัน ทำสัญญาณ
ยังไง
อย่างนี้
คือ
คือเดินหน้าเลย
เดินหน้า
แต่ถ้าอย่างนี้
คืออะไร
งวดนี้มีห้า
ไม่ใช่
ง่าย
เลิกเล่นสักทีเถอะ
ให้หยุดเลย
หยุด
อย่างนี้หยุด
ไป แล้ว
เหนื่อยเหลือเกิน
อย่ามา
ต้องเบาเบาๆชิบหายเดี๋ยวเขาได้ยินเอาเอาให้เบาเบานิดนึง
เอาเสียงปี่ที่ไม่เหมือนปี่ได้ไหม
อ่ะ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 
อีพายยังกระตด ไปเหยียบเด็กหรือเปล่า
กูเอาปีเหมือนเดิมอะ โอ้ยปวดหัว
ไป
ขี้
เฮ้ย ไหนไหนไหน
ใช่ปะเนี่ย
ไหน
ดูดิดูดิ
ไว้ก่อนทุกคนออกมา
ไหน ไหน
อยู่ในความสงบ
อะไร
เป็นไง
อะไรอะไร
แป๊บนึงใช้ขี้เปล่าได้เหยียบ
ระวังนะงูเงี้ยวเขี้ยวขอเปล่าบ้า อะไรวะ
ขี้
ไปคอไปดิไปไป ไปไป
เออตักไปตักไป เอาไปเทไว้ที่อื่นไป เฮ้ย
โอ้ยหน้าน้ำเพชรเต็ม
ไปโดนน้ำพิษ ไปไปค่อยๆเดินไป
หมดยังหมด
ๆซอออกไปแล้ว
นาฬิตา
ทำไมเห็นก่อนเหยียบ
โอ้ย
อันนี้หม้อ
อืม
หม้อไหนหมอบ
หมอบ
หม้อ
หมอบหมอบ
หมอผ่าจะมามุกงี้
หมอบลงเนี่ย
แถวบ้านกูเรียกหม้อ
มีภาษาไหม
หึ
มีภาษาไหม
อีขุบ
อีโค
นาฬิตา
ไป
โดโดโด
โดดอะไร
โด
เจ้าโดไหน
ยืน
ที่หม้อมึงยังมาได้
ไม่มาสักที หิวน้ำจะตายอยู่แล้ว
โอ้ย
โอ้ยเบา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 เป็นไรเป็นไร
โอ้ยอะไร งู งูกัด
เฮ้ยเจ้างูกัดเจ้างูกัด
โอ้ย โอ้ย
ดูพี่ ดูพี่
เอาละ
อย่าร้องอย่าร้องเบาๆฝ่าบาทเป็นไงบ้าง
โอ้ย โอ้ย ดีแล้วดีแล้ว
หายแล้วนะ
เออดีแล้ว ดี
ชิบหายแล้วมึงกลืนไปทำไม มึงไม่บ้วนทิ้งอะ
พูดไป
เอา
พูดดีๆพูดดีๆ
บ้วนทิ้ง
เป็นไรบ้างเป็นไรบ้าง
ไอ้งูไอ้ไอ้งู โอ้ยต่อยกับงู
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่
โอ้ เออ
เดี๋ยวกูถามจริงๆนะ มึงยิงปืนขนาดนี้เขายังไม่ได้ยินมึงเลย
ดีนะ
ไป
ดีปืนเก็บเสียงมากเลยพอแล้วต่อต่อ เบาๆเฮ้ย อะไรอีกเนี่ย ฮะ
โอ้ย
งู
เพื่อนดูดพิษ
วะ หายขึ้นไป
มึงไม่ไม่ทักกูบ้างไอ้เบล
ไม่เอาขี้เกียจเล่นด้วย
เด็กเหี้ย
พอไม่เล่นก็เคือง
เขาเป็นอะไรอ่ะ
งูกัด
หนานินตาหนานินตา รอนานแล้วเนี่ย โอ้ย
แม่พนาย ห่อนบอ
โอ้ยก็ร้อนสินานินตาไหนบอกว่าจะไปแค่แป๊บเดียวไง
ใครเปิดเบียร์วะ
มือตะโพน
ใช่ใช่ไหม ใช่สิ ไป
เขาพูดกับใครวะ
คุยกับขา
ทำไมไม่ไปล่ะ ไป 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 โอ้
ทำไมเสียงเหมือนปืนกลตอนเด็กๆเลย ที่ชอบเล่นกันอ่ะ
นางเอกขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ
นางเอกขับมอเตอร์ไซค์
มาตรฐานศรรามน้ำเพชรลิเกขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
ยัง
ฮะ
ยังไม่ตามไปอีก
ไปมึงที่ ไปมอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์
อืม
แล้วกูไปไงอ่ะ เรือ รู้ว่า วันนี้เขาไม่เล่นเรือหรอกโธ่ลิเกกันนั้นไหนกันนั้นเคยดูมาแล้วดิจำได้เล่นเรือ
ฉีก ต้องฉีกแล้ว สามไอ
กูก็ไปเรือเนี่ยนะ เล่นโธ่เรือเก่าแล้ว
เออ
โอ้ยมันขับกระโดดเชือกไป วิวแชร์
ขับวีลแชร์
ที่ไหนหามาตรฐานได้จากไหนเนี่ยคณะเรา
ไปดิ นี่
มาตรฐานให้โอ้ไม่มีเลย
ขับมอไซค์ขับวีลแชร์ไปไป
ถึงว่า คน
ไปดิ
คนจะหนีไปดูหนังตะลุงหมดเลย อันอยู่ไม่ได้ตายซะ
เฮ้ย ทำอะไรไอ้ไก่
ขับเลือด
โอ้โอ้ ดูที่ว่าศรรามจะไปไหน
ไปกันหมดฮะ ไอ้
ขับอะไร
ขับเสภา รอด้วยเร็วดี
อ้าว